ได้ละสิงัว
มีว่า ไม่อยากท้องอยู่นะ
เออ
เอาละฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยฮะ <laughs> วันนี้ทำคลิป vlog เรียวๆนะ ทำ vlog เรียวๆ
ไก่ ไก่ทอด
มาถ่ายนอกสถานที่ บ้านลาดครับ ลาดนาโนครับ
น้องผัก
พาเตยมาเที่ยว
อะไรวะ
อะไรวะ ออกบ้านมา30 โล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮะ เข้าไปใช้เหลือท่าน
มาไล่งัว ไอ้บักม่วงกับของบ่แซ่บดอก <laughs> แต่บักม่วงผู้อื่นค่อยแซ่บ โอ้ย คือบักม่วงอิหยังวะ
ม่วงแก้ววะมันบอกม่วง
กัดมันดูพิสูจน์เออมดกัด Jesus ที่โอ้ยมันก็บ่ออกของกู
นี่
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งหมดเต็มตีนกูเลย เออ Jesus โอ้โห เป็นคลิปโง่ๆคลิปหนึ่งฮะ <laughs> แบบถ่ายไม่มีสาระเหี้ยอะไรเลย <laughs> คิด
ปากจะบ่เปีย
จะถ่ายก็ถ่าย
ปากเปียไหม
กัดดูกัดโชว์ดู
ปากจะเปียไหม
วันนี้รีวิวอาหารนอกสถานที่ แดกมะม่วงอยู่
อืม
<laughs> พวกตีนกูแดงหมดกัด
โปตื้มกันเนี่ยเปีย สี่
เออเสียงดีเลย กัดปุ๊บ
อ้าวสี่ก้อนนะ
<laughs> ต้องสีกครับ
สี่
จะสีแข้งเลยน้ำมันจะแตก ใจจะ <laughs> ดิน
เขา
เขาไปไหน
หวัง
<laughs> ปูลกปุก
นี่แหละเขาเอิ้นว่าของแซ่บเนี่ยหมดจอบอันนี้
ไปกินง่ายปะเนาะอ๋อ
ง่าย
เรียบร้อย
หวาน
หวานแซ่บบ่
แซ่บ
เป็นถึง บ่มกับต้นปุกเปกปุกเปก
เนี่ยเต็มไหม
โอ้ดกครับ แต่มันอยู่กลางแจ้งบนแดดมันเผามันหน่วยมันเลยบ่งาม เป็นสีแดดเบิด <laughs> หวานก็บ่พร้อมสิล้างมือปานใดดอกมันอยู่นอกสถานที่ <laughs> บ่มีน้ำล้างมือ โล่งอีหลีว่ะโล่งแบบโล่งเลย <laughs> มีแต่ลมครับ โคตรโล่งชิบหาย ยิ้มไปเถอะ เงียนจนเกลี้ยง
ไม่แซ่บว่ะนี่มันบอกให้ว่า กูบ่กล้ากัดจักตอน
โอ้ยกูกัดอย่างเดียวย้อนกูได้ฟงอยู่ <laughs> ปากเปื่อยเบิด งงงิงงงงิง ร้อยครับ
บ่หอมบ่หอม
เรียบร้อยครับฮอดแล้วฮอดหม้องแล้วฮอดแล้ว
โอ้ย
มื้อนี้คือมาเที่ยวไกลแท้มาหยัง
มัน เลี้ยงงัว
เลี้ยงวัว
งัวเจ้าของอยู่บ้านนี่บ่เลี้ยงงัว
<laughs> คือวันนี้พาเต้ยมาแจกซองฮะวันที่27จะมีงานเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายงานกับเต้ยกัน จะเป็นคลิปบล็อก แบบ ถ่ายรถแห่เหมือนเดิม เออ ใจอยู่เลย เอาในงัวตัวนี้
บ่มีผู้เต้น
เป็นไง บ่มีแต่ผู้เมานำกัน บ่มีแต่ผู้ไอ้นอกนอนเจียกกันอยู่เลย แซ่บบ่ครับ ตัวแม่ตัว
มันมาเสียบ่ทำแซ่บบ่แล้วเนาะ แซ่บบ่
งัวเดฟครับ อยู่ช่วงนี้เป็นช่วงเดฟอยู่ ช่วงเขากำลังงามพู้นล่ะมันสิเริ่มอ้วนครับ <laughs> สีเฮิมๆ
สีใหม่
นี่ เอาละโตครับเมื่อกี้ กำลังเบิ่งงัวอยู่ดีแบตเบิดครับ แบตกล้องเบิดเฉยเลย ร้อน ร้อนชิบหาย นี่วันนี้เรามีสปอนเซอร์ฮะชาเขียวฮะ ขอบคุณชาเขียวจากร้าน โนนศิลาด้วยนะฮะ ให้ฟรีมา โอเคหน้าร้อนก็ถือว่าโอเคเลย <coughs> อากาศร้อนฮะ <sighs> ประมาณนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แบตหมดเมื่อกี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเพื่อเตยพาไป กลญี่ปุ่ม <laughs> เดี๋ยวไปหาถ่ายคลิปคนญี่ปุ่นอีก <laughs> ไปละบ๊ายบายคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า